หลังจากร้องเพลงเสร็จ กู่ซิ่วอี้ก็หันตัวกลับไปบนเวทีและเช็ดน้ำตา เธอรู้ว่าเย่เฉินอยู่ในกลุ่มผู้ฟัง แต่เธอไม่เคยกล้าที่จะสบตากับเขา ยิ่งไปกว่านั้น วันนี้เธอได้กำชับช่างภาพที่อยู่ในที่เกิดเหตุโดยเฉพาะ ไม่ให้หันกล้องไปที่ผู้ชม เพราะเธอเกรงว่าช่างภาพจะจับตัวเย่เฉินโดยไม่ได้ตั้งใจ และถูกคนที่ไม่หวังดีเห็นเข้า เมื่อผู้ชมเห็นเธอหันกลับมาและเช็ดน้ำตา พวกเขาก็คิดไปเองโดยไม่รู้ตัวว่า กุซิ่วอี้ต้องเสียใจเพราะบทเพลง และอนุมานว่าเธอน่าจะยังไม่พบเด็กชายที่กล่าวถึงในบทเพลง จากนั้นกูซิ่วอี้ก็ปรับความคิดของเธอ และทำการแสดงต่อไป หลังจากร้องเพลงสามเพลงรวด กูซิ่วอี้ก็ใช้ช่วงพักระหว่างเพลง กล่าวผ่านไมโครโฟนว่า ขอบคุณผู้ชมทุกท่านมาก ๆ คืนนี้นี่เป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของคอนเสิร์ตอำลาโลกของฉัน ฉันเกิดที่หยานจิง เติบโตที่หยานจิง และเดบิวต์ที่หยานจิง ดังนั้นฉันจึงเลือกหยานจิงให้จัดคอนเสิร์ตนี้ เพราะฉันหวังว่าอาชีพนักแสดงของฉันจะได้เริ่มต้นและจบลงอย่างสมบูรณ์ และจบลงอย่างประสบความสำเร็จ ณสถานที่ที่มันเริ่มต้น และถือเป็นจุดสิ้นสุดที่สมบูรณ์ แฟนๆ ต่างตื่นเต้นและเสียใจ และตะโกนชื่อเธออย่างดัง ท่ามกลางผู้ชม และบางคนยังตะโกนบอกเธอไม่ให้ลาออกจากวงการเพลงอีกด้วย กูชิวอี้ยิ้มเล็กน้อยและพูดต่อว่า ถึงแม้ฉันจะรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากที่มีผู้สนับสนุนอย่างพวกคุณในวงการบันเทิงมาโดยตลอด แต่ฉันเชื่อว่าสิ่งดีๆ ย่อมมีวันสิ้นสุด และฉันต้องเลือกเวลาที่จะกล่าวคำอำลากับทุกคนเสมอ ดังนั้นฉันหวังว่าจะได้กล่าวคำอำลากับทุกคนอย่างเหมาะสม และเคร่งขรึมในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของฉัน เพื่อให้ทุกคนจดจำฉันในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของฉัน แฟนคลับสาวแถวหน้าตะโกนสุดเสียงว่า ชิวอี้ คุณจะเป็นที่หนึ่งในใจฉันเสมอ กุซิวอี้ยิ้มและกล่าวว่า คุณต้องจำไว้ว่าไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอไป หลังจากนั้นเธอพูดติดตลกครึ่งจริงจังครึ่งว่า บางทีถ้าฉันบอกลาเธอตอนนี้ ความประทับใจสุดท้ายที่เธอจะจดจำได้คือ กุซิวอี้ที่ดีที่สุด แต่ถ้าฉันบอกลาเธออีกครั้งในอีกสิบปีข้างหน้า เธออาจจะเป็นกุซิวอี้ที่แก่ชราและโรยราไปแล้วก็ได้ ถ้ารออีก ยี่สิบ ปีแล้วยังไม่บอกลาหลายคน อาจจะนั่นคุยกันเงียบๆว่าทำไมหญิงชรากุซิวอี้ถึงยังไม่เกษียณ และยังยึดติดกับวงการเพลงในวัยนี้ มันน่ารำคาญจริงๆ ใช่ไหมล่ะ ไม่ แฟนๆ ปฏิเสธอย่างรวดเร็ว กูชิวอี้โบกมือพร้อมยิ้ม โอเค ฉันตัดสินใจเลิกแล้ว ดังนั้นฉันจะไม่ให้โอกาสเธอเกลียดฉันอีก สิบ หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า ทุกอย่างนี้เป็นเพียงข้อเสนอที่ผิด สิ่งที่ฉันอยากจะบอกคือ มิตรภาพที่ดีไม่ได้หมายความว่าจะอยู่ด้วยกันนานๆ แต่คือการอุทิศตนอย่างเต็มที่โดยไม่เสียใจ ไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันนานแค่ไหน ฉันทุ่มเททุกอย่างในวงการบันเทิงมาตลอด สำหรับฉัน ฉันพยายามอย่างเต็มที่ที่จะอยู่เคียงข้างพวกเธอ ดังนั้นฉันจะไม่รู้สึกเสียใจใด ๆ ที่ต้องบอกลาตอนนี้ ดังนั้นอย่าเสียใจและอย่าเสียใจไปเลย เธอแค่ต้องรู้ว่า กุซิ่วอี้ที่รักเธอได้ทำให้อาชีพการแสดงของเธออยู่ในจุดสูงสุดตลอดไป การแสดงออกที่ตรงไปตรงมาและจริงใจของกุซิ่วอี้ทำให้แฟนๆร้องไห้ ไอดอลหลายๆ คนพยายามคิดอย่างหนักถึงวิธีที่จะยืดระยะเวลาการเบ่งบานของพวกเธอ วิธีที่จะดึงศักยภาพการบริโภคของแฟนๆ ของพวกเธอออกมา และวิธีที่จะใช้ทรัพยากรต่างๆ เพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น แต่กูซิ่วอี้ไม่เคยมีความคิดเหล่านี้ เธอมีวินัยในตนเองและรักตัวเอง ในขณะเดียวกันก็จริงใจต่อแฟนๆ อย่างมาก เธอไม่เคยแสแสร้งหรือหลอกลวง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอทุ่มเทอย่างเต็มที่ในทุกบทเพลง และทุกการแสดง และเธอก็ได้มอบด้านที่ดีที่สุดของเธอให้กับแฟนๆ อย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้น วงการบันเทิงนั้นโหดร้าย ไม่มีศิลปินรุ่นเก่าที่มีทั้งคุณธรรมและพรสวรรค์คนไหนที่จะรักษาความนิยมไว้ได้ตลอดไปเมื่ออายุมากขึ้น แม้แต่ซูเปอร์สตาร์ก็จะมีอิทธิพลที่อ่อนลงเรื่อยๆ ซึ่งเป็นแนวโน้มเดียวกับสภาพชีวิตของคนคนหนึ่ง หากกุซิวอี้ยังคงอยู่ในวงการบันเทิงต่อไป เธอจะต้องเริ่มถดถอยลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลังจากผ่านไป ห้า หรือ แปด ปี ไม่ว่าเธอจะพยายามมากเพียงใด เธอจะค่อยๆพ่ายแพ้และถูกแทนที่ด้วยเลือดใหม่ ทั้งในด้านรูปลักษณ์ ความแข็งแกร่งและสภาพร่างกาย ขณะนี้เธอได้เกษียณจากอุตสาหกรรมบันเทิงทันที หลังจากเธออยู่ในช่วงรุ่งโรจน์ของอาชีพการงาน และสิ่งที่เธอจะทิ้งไว้ให้กับวงการเพลงจีนทั้งหมด จะเป็นอนุสรณ์ที่แสดงถึงความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง และไม่หวั่นตกต่ำ ยิ่งไปกว่านั้น มันจะเป็นเรื่องยากหรือแม้กระทั่งเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับวงการบันเทิงในอนาคต ที่จะมีไอดอลอีกคนที่บริสุทธิ์ เปล่งประกายและรักตัวเองเหมือนเธอ เพราะแม้ว่าคนคนหนึ่งจะบริสุทธิ์เหมือนเธอก็ตาม เธอก็ไม่อาจครอบครองพรสวรรค์ที่ไม่มีใครทัดเทียม ภูมิหลังครอบครัวที่ร่ำรวย และวินัยในตนเองที่ไร้มนทินได้ในเวลาเดียวกัน ใน สี่ ประการนี้ คนบางคนในโลกอาจมี หนึ่ง สอง หรือแม้ก็ทั้ง สาม ประการได้ แต่ไม่มีใครที่จะครอบครองทั้ง สี่ ประการได้เหมือนเธอ เธอเกษียณอายุในเวลานี้ และจะกลายเป็นตำนานดนตรีที่ไม่มีใครเห็นอีกต่อไปอย่างแน่นอน